สวัสดีนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการตกปลาทุกท่านนะครับ ต่อจากคลิปก่อนนะ ที่ผมได้เปลี่ยน แขน ตัวนี้ไป นี่ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนสปูลนะครับซึ่งจะเป็นตัวนี้นะนี่ RAY's STUDIO นี่นะ เป็นสปูลตื้นครับ สีแดงรอก Tatula ปี 2020 นะครับนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันเลยครับ เขาก็จะใส่กล่อง มาให้แบบนี้นะอย่างดีเลย โอเคออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะ โดยสปูลนี้จะเป็นสปูลแบบถ้วย SV นะครับ น้ำหนักแค่6 กรัมนะ มาเปลี่ยนเลยครับ ตอนนี้เราต้องบิด นี่นะฝาปรับหน่วงนี้ออกก่อนนะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว โอ้โหลื่นมาก โอเคครับ